โอ้ยเดือนมิถุนาแล้ว บัตรคนจนหายไปไหนทำไมลงแต่ข่าวเราไม่ทิ้งกัน ข่าว 3TV สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังณตอนนี้นะครับผมข่าว 3TV ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมไม่ว่าจะมีโครงการมาตรการต่างๆที่แจกเงินอีกมากมายนะครับแต่ที่แน่ๆครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมิถุนาเนี่ยมันก็จะมีปฏิทินของมันปฏิทินคนจนเนี่ยที่ได้รับเงินอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับผมก็ สำหรับตอนนี้หลายคนที่ถามเข้ามาว่าในเดือนมิถุนายนนะ โครงการเยียวยาคนจนเนี่ยรัฐบาลเขาจะช่วยเหลือเยียวยายังไงจะแจกเงินหรือว่าจะอะไรยังไงทำไมมันเงียบไปทำไมมันหายไปนะครับก็ ทุกครั้งที่ออกข่าวมาเงินเข้าวันไหน เดือนนั้นเดือนนี้ก็จะมีแต่รายการเดิมๆนะครับผมแต่ผมขอย้ำขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับตอนนี้ ผมเชื่อว่าครม.หรือว่าอะไรต่างๆนานาส่วนผู้ที่มีเกี่ยวข้องนะครับเขาก็คงไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะช่วยทุกฝ่ายอย่างเหมาะสมนะครับตอนนี้3กลุ่มเปราะบางเขาก็ได้ช่วยไปแล้วนะครับ3กลุ่มเปราะบางก็มีคนแก่ผู้พิการเด็กนะครับเขาก็ได้วางแผนที่จะโอนเงินให้เดือนละ1,000 3เดือนนะครับก็ตกคนละ 3,000 ต่อเดือนแต่ที่หลักๆของบัตรคนจนนะครับของเราจะได้กันทุกเดือนอยู่แล้วก็มีดังนี้นะครับเดี๋ยวผมขอพูดไว้ก่อนเลยว่าหลักๆของเราที่เราได้แน่นอนของทุกเดือนเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาจากเว็บกระปุก .com นะครับมันเป็นข้อมูลของเดือนพฤษภาคมนะครับแต่มันก็ได้เหมือนกันในเดือนมิถุนายนนะครับผมจะบอกคร่าวๆนะครับ ในวันที่อันนี้น่าเป็นวันที่15แล้วเปล่าครับไม่แน่ใจไม่ใช่วันที่1ขอไปครับ วันที่1มิถุนายนนะครับผมก็จะได้รับเงินรูดซื้อสินค้านะครับอุปโภคบริโภคก็คนละ 200-300 นะครับผมก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้ได้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับไม่สามารถ กดเป็นเงินสดได้นะครับหมายเหตุเพราะว่าให้รูดซื้อสินค้าผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐร้านค้าธงฟ้าประชารัฐเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ส่วน ต่อมารายการที่2นะครับก็คือค่ารถโดยสารนะครับสาธารณะก็พวกรถเมล์รถไฟฟ้านะครับ500 บาทแล้วก็รถบขส500 บาทแล้วก็รถไฟ500 บาทนะครับอันนี้ได้ทุกเดือนแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าเดือนไหนๆก็ได้นะครับ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผมหมายเหตุตรงนี้นะครับผม ให้ใช้ เป็นบัตรนะครับรูดเท่านั้นนะครับผมก็ อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่า ทักมาถามผมเยอะเหลือเกินบอกว่าไอ้เงินส่วนเนี้ย ไม่ได้เดินทางไปต่างจังหวัดเลยเนี่ยช่วงโควิดยิ่งแล้วใหญ่ไม่ได้เดินทางเลยแล้วเงินส่วนเนี้ย สามารถเอามาใช้เป็นเงินสดได้ไหมอยากจะขอให้รัฐบาลน่ะเปลี่ยนเงินตรงเนี้ยเป็นเงินสดได้ไหม เพราะว่าจะมาซื้อสินค้าอย่างน้อยมาซื้อ ข้าวสารอาหารแห้งน้ำมันพงน้ำมันพืชนะครับเอาไว้ทอดไข่ทอดปลานะครับผมเผื่อวันไหนอยากกินไข่ทอดก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปซื้อน้ำมันซื้อไข่เอาไว้กินนะครับก็ฝากถึงรัฐบาลด้วยนะครับว่าเงินค่ารถเมล์รถไฟฟ้ารถบขส.รถไฟเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ทำไมไม่ให้เป็นเงินสดมานะครับตรงนี้ก็ ถามเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับผมก็ตรงนี้มาตรการเขาก็คือช่วยค่ารถโดยสารนั่นเองนะครับคือวัตถุประสงค์เขาก็คือเขาอยากช่วยวัตถุประสงค์ก็คือช่วยค่ารถนะครับผม สำหรับผู้ที่เดินทางนะครับก็สังเกตได้ง่ายๆครับคนเฒ่าคนแก่นะครับที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับต้องเดินทางไปหาหมอในเมืองนะครับผมบางที อย่างตัวผมเนี่ยมีผู้ปกครองนะครับอยู่อำเภอครับบ้านนอกมากนะครับโรงพยาบาลก็ไกลตัวเมืองนะครับผมต้องนั่งรถไปนะครับบขส.ไปกลับมันก็ไม่ใช่หมดแค่500นะมันก็หมดค่ากินค่าอะไรเยอะอยู่แต่รัฐบาลช่วย500ตรงเนี้ยมันก็ได้ค่ารถไปกลับได้นิดนึงนะครับผม แล้วก็ถามว่าแล้วเดือนไหนถ้าเราไม่ใช้ล่ะ ไม่ใช้มันก็จะถูกหักหายไปนะครับทุกเดือนแล้วก็จะเริ่มเข้าเดือนใหม่อีกเดือนนึงก็เพิ่มให้500เหมือนเดิมนะครับผม มาในส่วนที่3นะครับผมก็ค่าแก๊สถุงต้มนะครับ45 บาท3เดือนนะครับผมใช้กดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับใช้เป็นส่วนลดที่ร้านค้านะครับผมก็ ส่วนนี้ก็จะดีกับพ่อค้าแม่ค้านะครับผม แล้วก็เงินเนี่ยเงินผู้สูงอายุเนี่ยทุกวันที่10นะครับผม จะได้ทุกเดือนนะครับผมจนถึงเดือนกันยา63นะครับผม ก็ สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับบางคนบอกว่าเอา พ่อตาพ่อเฒ่าที่บ้าน ได้เงินผู้สูงอายุ50บาทแล้วมันจะกดเงินสดได้ยังไง ATM ขั้นต่ำมันกดแค่100บาท นะครับวิธีง่ายๆนะครับถ้าอยากจะเอาเงิน50บาทนั้นมาใช้ก็คือฝากเงินเข้าไปอีก50บาทนะครับจะเป็น100บาททันทีนะครับก็สามารถกดมาใช้ได้แล้วนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เดือดร้อนก็รอเดือนหน้าเข้ามาอีก50ก็จะเป็น100บาทก็สามารถกดได้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่เงินเข้าแล้ว100บาทนะครับก็สามารถกดได้100บาทเลยนะครับผม แล้วส่วนเงินที่คืนภาษีแวตนะครับผม 5% ทุกวันที่15ของเดือนนะครับ ก็ไม่เกิน500บาทวงเงินสูงสุดนะครับได้ทุกเดือนจนถึงกันยา63เช่นกันนะครับผมสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ใช้จ่ายผ่านบัตรในแต่ละเดือนก่อนหน้านั้นนะครับสมมุติว่า เดือนมิถุนาเนี่ย ในวันที่15เนี่ย เงินสมมุติว่าของผมนะจะเข้าประมาณ400กว่าบาท400กว่าบาทเนี่ยแปลว่าในเดือนพฤษภาผมนั่นน่ะต้องเติมเงินเข้าไปถึง 6-7-8 พันนะครับแล้วจะได้คืนมา 5% ของอีกเดือนนึงก็คือเดือนมิถุนาเดือนนี้นะครับ แสดงว่าถ้าเรามีเงินเติมเข้าไปในบัตรนั้นถึง 6-7-8 พันนั่นน่ะแสดงว่าเราไม่ใช่คนจนละอ้าว มันขัดแย้งกันนะครับลองคิดดูนะครับผมก็อาจจะเป็น กลไกแอบดักของรัฐบาลก็ได้นะครับที่ว่าจะพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนจนหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนไม่จนนะครับผมจนจริงไม่จนจริงก็ว่ากันไปนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ ก็เช็คดูนะครับผมบางคนบอกว่าเฮ้ยตั้งแต่เปิดมาเนี่ยไม่เคยได้เลยบางคนได้แค่5บาท10บาทมันจะพอใช้อะไรวะอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ว่ากันมาเนาะ แล้วก็ส่วนวันที่18นะครับค่าน้ำค่าไฟนะครับผมค่าไฟฟ้า230บาทแล้วก็ค่าไฟขออภัยครับค่าไฟฟ้า230บาทแล้วก็ค่าน้ำ100บาทนะครับไม่เกินนี้นะครับผมสำหรับเดือนเนี้ยได้ทุกเดือนสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับถึงกันยา63เช่นกันนะครับผม เฉพาะครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าในอัตราที่กำหนด แล้วก็เฉพาะครัวเรือนที่ใช้น้ำในอัตราที่กำหนดนะครับบางคนบอกว่าดิฉันยังไม่ลงค่าน้ำค่าไฟเลยจะทำยังไงนะครับก็แค่ถ้าคุณเป็นคนจนนะครับแล้วคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคุณก็แค่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณเนี่ยไปที่การไฟฟ้าแล้วบอกเขาว่า ป้าต้องการลดค่าไฟฟ้าต้องทำยังไงนะแนะนำป้าหน่อยแล้วเขาจะลงทะเบียนให้เราอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตไม่เป็นนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับผมบางคนบอกว่าที่บ้านน่ะใช้น้ำไป234บาทเกินมา4บาทต้องเสียเต็มแถมไม่ได้คืนเงี้ยน้อยใจจริงๆเกินมาแค่4บาทเองก็ไม่ยอมให้นะครับก็กฎเกณฑ์เขาตั้งมายังไงก็ต้องยอมรับกฎเกณฑ์นะครับก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม มาดูกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางเงินเข้าของกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มเปราะบางที่พูดถึงข้างต้นไปครับผมก็ คาดการณ์ว่ารอครม. confirm อีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ที่ผมฟังนะที่ประชุมมาแบบคร่าวๆเขาบอกว่า3กลุ่มเนี้ยเด็กแรกเกิดแล้วก็ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ ก็จะจ่ายเงินให้คนละพันใน3เดือนนะครับพฤษภาคมมิถุนายนแล้วก็กรกฎาคมแต่เดือนพฤษภาคมเนี้ยมันคงไม่ทันแล้วแหละเพราะว่ามัน สิ้นเดือนแล้วนะครับวันนี้ก็31แล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าอาจจะมิถุนาแต่ยังไม่รู้วันโอนไม่รู้จะโอนวันไหนนะครับก็รอฟังประกาศจากครม.อีกทีนึงนะครับ เขาบอกว่าถ้ามิถุนาเนี่ยจะโอนให้ทีเดียว 2,000 เลยนะครับผมแล้วอีก 1,000 เนี่ยไปรอรับที่กรกฎาคมอีก 1,000 จะเป็น 3,000 บาทนะครับผม ก็รอดูและติดตามต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวข่าว 3TV จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกทีนึงนะครับผม มาถึงจุดนี้นะครับผมใครมีคำถามมีปัญหามีอะไรมากมายก็อึดอั้นตันใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มาระบายความทุกข์ระบายความในใจได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวข่าว 3TV ของท่านถ้าเห็นคำถามของท่านมีประโยชน์ต่อผู้อื่นและตัวท่านเองก็จะหยิบยกมาตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังเศร้าหมองหรือหม่นใจอยู่นั้นข่าว 3TV ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเดินทางสู้ต่อไปนะครับผมมีปัญหามีอุปสรรคอะไรก็มาพูดคุยได้นะครับใต้คอมเมนต์นี้แล้วก็เพื่อนคนไหนที่รู้ว่าคำถามไหนนะครับก็ช่วยกันบอกช่วยกันตอบด้วยนะครับข่าว 3TV คนเดียวตอบไม่ไหวจริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะ สุดท้ายนี้ข่าว 3TV ก็ไม่มีอะไรมากมายที่จะขอพ่อแม่พี่น้องนะครับนอกจากขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับผมก็ใครที่ติดกับดักความจนเนี่ยก็ขอให้หลุดพ้นจากความจนไวๆนะครับความจนนั้นใครไม่จนไม่รู้หรอกครับว่ามันแสนลำบากแค่ไหนบางทีการเกิดเป็นคนจนบอกว่าโดนคนดูถูกบอกว่าแล้วทำไมไม่ขยันทำมาหากินทำไมไม่ขยันทำงาน ทั้งๆที่คนจนเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ย8 โมงเนี่ยต้องรีบไปเข้างานแล้วเลิกงานก็5 โมง6 โมงเนี่ยทำงานวันละ10 ชั่วโมง8 ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ขยันตรงไหนแล้วทำไมเรายังจนนะครับ ก็ขึ้นอยู่การใช้จ่ายและการวางแผนการเงินของเรานะครับคิดให้ดีๆนะครับผมก็ไม่อยากพลาดข่าว 3TV ก็สามารถกดติดตามข่าว 3TV ไว้ได้เลยนะครับข่าว 3TV จะอัปเดตเรื่องเงินช่วยเหลือต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าเป็นเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเราไม่ทิ้งกันเงินคนแก่เงินเด็กเงินผู้พิการหรือว่าเงินเกษตรกรนะครับช่วยเหลือภัยแล้งช่วยเหลือน้ำท่วมต่างๆนานานะครับข่าว 3TV ก็จะเป็น ช่องทางช่องหนึ่งที่ เป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนของทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับข่าว 3TV ไม่ได้เป็นของใครนะครับเป็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านทุกท่านสามารถเข้ามาใช้ข่าว 3TV ได้นะครับในการสืบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเกี่ยวกับการเงินโครงการช่วยเหลือต่างๆนะครับมาให้คำแนะนำมาให้คำเพิ่มเติมได้นะครับทุกท่านคือเจ้าของข่าว 3TV นะครับไม่ใช่ของใครนะครับแล้วอีกอย่างขอฝากไว้นะครับข่าว 3TV ไม่ได้เปิดมาเพื่อหวังยอดไลค์ยอดติดตามนะครับแต่ถ้าท่านไม่ติดตามไม่กดไลค์นะครับท่านก็จะพลาดข่าวสารดีๆข่าวแจกเงินแจกของนะครับก็จะไม่ทันการนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามไปก็ได้รับข่าวรับรู้ก็ปฏิบัติตามข่าว 3TV ที่บอกไว้นะครับก็ได้เงินได้ทองไปใช้กันทั่วหน้าละอ่ะสำหรับนี้เกินเวลามานานละข่าว 3 นี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ